Honda Crider Sport Hybrid เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร IMMD 25 กิโลต่อลิตร มีจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น สำหรับ Honda ก็มีการเปิดตัวรถไปหลายรุ่นในบ้านเรา ซึ่งรุ่นที่จะกล่าวถึงนี้ในบ้านเรายังไม่มี ซึ่งตำแหน่งในทางตลาดของเขาก็วางอยู่ระหว่าง Honda Civic กับ Honda Accord นั่นก็คือตัว Honda Crider รุ่น Sport Hybrid ที่จะมีการเปิดตัวเฉพาะในจีนเท่านั้น ในส่วนของค่าตัวฟังแล้วจะอิจฉาฝั่งต่างประเทศฝั่งจีนมาก เพราะว่าราคาเริ่มต้นที่ 139,800 หยวนจนถึง 169,800 หยวน ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ราวๆ 647,000 จนถึง 786,000 บาทสำหรับรุ่น Honda Crider รุ่น Sport Hybrid ที่จะมีการเปิดตัวในปี 2024 นี้ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายกับตัว Accord แล้วก็เหมือนเอาลูกผสมระหว่าง Accord กับ Civic ก็คือตำแหน่งในทางตลาดของเขาก็วางไว้ระหว่าง 2 รุ่นนี้ ก็คือในบ้านเรายังไม่มี บ้านเราก็จะเป็นตัว Civic แล้วก็ตัว Accord ด้านหน้าถ้ามองก็จะเหมือนกับตัว Accord ในเจนที่ผ่านมา ในส่วนไฟท้ายก็จะมีความเป็นลูกผสมระหว่าง Accord กับตัว Civic ในส่วนของมิติตัวถังก็มีความยาวอยู่ที่ 4,756 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,804 มิลลิเมตร และสูงอยู่ที่ 1,509 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,730 มิลลิเมตร น้ำหนักรถอยู่ที่ 1.3 ตัน หรือว่า 1,391 กิโล ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริดขนาด 1.5 ลิตรนะแรงม้าอยู่ที่ 107 แรงม้าบวกกับ IMM Hybrid Power มอเตอร์ขับเคลื่อนขนาด 128 แรงม้า รวมพละกำลังก็อยู่ที่ 151 แรงม้า แรงบิดมอเตอร์ขับเคลื่อนอยู่ที่ 267 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT แบตเตอรี่ลิเธียมไอออน อัตราการสิ้นเปลืองเขาเคลมไว้ที่ 25 กิโลต่อลิตร ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หน้าจอแสดงผลข้อมูลเป็นมัลติฟังก์ชัน TFT ขนาด 7 นิ้ว หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ระบบ Honda Sensing ซึ่งรุ่นนี้ในบ้านเรายังไม่มีจำหน่าย ก็จะมีจำหน่ายเฉพาะที่จีน ซึ่งถ้าบ้านเรานำเข้ามาทำตลาดก็จะเป็นตัว Honda City ก็จะมีการทับตลาดกันก็จะเป็นรถ segment เดียวกัน แต่ว่าภายในของรุ่นนี้ก็จะออกไปเหมือนกับตัว Civic หรือว่าตัว Accord ซึ่งมิติตัวถังก็ถือว่ากว้างขวางพอสมควร ถ้านำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราก็ราคา 600,000 จนถึง 700,000 ก็ถือว่าเป็นราคาที่กำลังเหมาะสมสำหรับรถรุ่นนี้ แต่ว่าบ้านเราก็ยังไม่มีการนำเข้ามาจำหน่าย ซึ่งรถหลาย ๆ รุ่นที่มีจำหน่ายอย่างต่างประเทศบ้านเราก็ยังไม่มีการนำเข้ามาจำหน่าย ซึ่งราคาก็ไม่ได้แตกต่างกันเยอะ ออปชันที่ให้มาก็ค่อนข้างที่จะดี เทคโนโลยีก็ถือว่าทันสมัยกว่าบ้านเรา ถ้าหากมีการนำเข้ามาทำตลาดในบ้านเราจริงๆสำหรับ Honda Crider ทุกคนคิดเห็นยังไงสำหรับราคา 600,000 จนไปถึง 700,000 บาทสำหรับในบ้านเรา ก็จะราคาเทียบเท่ากับตัว Honda City หรือว่าคู่แข่งอย่าง Toyota Honda a t i v ซึ่งตอนนี้ยอดขายก็ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งในรถ segment เดียวกัน ถ้ารุ่นนี้นำเข้ามาจำหน่าย ก็จะอยู่ระหว่างลูกผสม Honda Accord แล้วก็ตัว Honda Civic ในส่วนของราคาก็จะอยู่ราวๆ 600,000 จนถึง 700,000 ถ้าบวกภาษีเพิ่มก็ไม่น่าจะถึง 1 ล้านบาทสำหรับในบ้านเรา แต่ว่าถ้านำมาเข้ามาประกอบในบ้านเราราคาก็น่าจะเท่ากับที่ขายที่จีน แต่ว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่มีข่าวว่าจะนำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา วันนี้ก็เอามาให้ทุกคนได้ชมกันว่า รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่มีหน้าตาลูกผสมระหว่าง Honda Civic แล้วก็ Honda Accord ทุกคนคิดเห็นยังไง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ สวัสดีครับ